สวัสดีจ้าพี่น้องบางโปนเองเอ่อคุณผู้หญิงคุณผู้ชายและก็รุ่นพี่รุ่นน้องนะจ๊ะ วันนี้ยายเพ็ญมาอีกแล้วค่ะยายเพ็ญจะพามาทำครีม พี่น้องเอ้ยสูตรนี่นะ เหมือนแพงเพงพี่น้อง แล้วมันชุ่ม ชุ่มมากๆเลยจ้ะ ทีนี้ยายเพ็ญก็ลองทำดูแล้วก็เนื้อครีมนะคะพี่น้องพอทิ้งไว้ข้างคืนน่ะมันไม่เป็นไข เออเห็นไหมดีนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิว แห้งมากๆเลยนะจ๊ะพี่น้องอุดโปะไว้ทั้งคืนลุกขึ้นเช้ามาน่ะใสเงาเอง อืมแล้วชุ่มชื้น แบบว่าไม่พูดง่ายๆคือคือเวลาเองไปซื้อครีมแพงๆแล้วเองเวลาเองทาที่มือน่ะพี่น้องคอยดูเด้อยายเพ็ญจะพาทำค่ะสูตรนี้จริงคือกันเองพี่น้องจ๋า ก็ไม่มีอะไรมากค่ะพี่น้องจ๋าก็คือยายเพ็ญเกิดเหมือนเดิมพนมรุ้งเหมือนเดิมค่ะพูดภาษาโคราชบันเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาก็คือด้วยความปรารถนาดีนะจ๊ะ อ้าววันนี้ยายเพ็ญจะเอาแบบสั้นๆเนาะไม่ต้องนานเนาะเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่สามตัวพี่น้องเออก็มีนางเอกของมันเหมือนเดิมจ้ะนี่จ้ะ ครีมนีเวียอีกเหมือนเดิมเด้อกระปุกสีน้ำเงินเองนี่แหละพี่น้องก็รู้อยู่เอ่อทำให้ผิวกระจ่างใสชุ่มชื้นพี่น้องคำว่าครีมนี่นะ มันมีตั้งสามอย่างเด้อมีเนื้อโลชั่นเนื้อเอ่อครีมธรรมดาก็ butter แต่แบบแบบ butter นี่เด้อแบบพี่น้องเอาพูดง่ายๆสำหรับคนผิวแห้งมากๆเลยแต่อันนี้นะครีมนีเวียพี่น้องเห็นไหมมันมันเหนียวเนาะ มันก็เหมาะสำหรับคนผิวผิวอ่า แห้งมากๆแล้วพี่น้องจ๋า รู้ไหมว่าคนที่เขาทำครีมนีเวียนี่นะมันมีวิตามินซีอยู่ในนั้นดานี่เองทำให้ผิวหนังกระจ่างใสจ้ะนี่เด้อ ต่อไปก็คือน้ำมันอัลมอนด์ค่ะพี่น้องน้ำมันอัลมอนด์พี่น้องก็รู้อยู่ว่าความชุ่มชื้น ให้ความชุ่มชื้นเข้าไปทำไอ้สบู่ทำยาสระผมทำต่างหลายอย่างก็คือมันเขาเรียกไอ้ให้ผิวพรรณนุ่มนวลและชุ่มชื้นกระจ่างใสนะเห็นไหมจ๊ะทุกอย่างมีแต่ชุ่มชื้นก็กระจ่างใสทั้งนั้นเลยจ้ะและตัวที่สามจำได้ไหมคะก็คือ น้ำมะพร้าวสกัดเย็น กับวาสลีน ผสมกันจำได้ไหมคะยายเพ็ญที่ยายเพ็ญทำตอนนั้นน่ะที่เอามารวมกันนะ นี่แหละยายเพ็ญใช้ตัวนี้เลยไม่ต้องมาเอาทีละอย่างแต่ถ้าใครไม่มีก็เอาทีละอย่างอย่างละครึ่งมาผสมกันแต่น้ำมันมะพร้าวกับวาสลีนผสมกันแล้วพี่น้องน้ำมันมะพร้าวก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นปรับผิวให้ชุ่มชื้นยาวนานปกป้องจากแสงแดดถูกไหมแล้วก็วาสลีนก็ทำให้ผิวเรียบเนียนไอ้เห็นไหมแต่ละอย่างสามตัวนี่เอาถือว่าสี่ตัวแล้วกันแต่ยายเพ็ญน่ะ อีกตัวสุดท้ายนี่ก็คือยายเพ็ญทำผสมไปแล้วเนาะเห็นไหมเนื้อมันนะพี่น้องจ๋าเนี่ยอืม ให้ดูนะจ๊ะเนี่ย พี่น้องเอ้ยชุ่มจริงนี่ยายเพ็ญทาเมื่อคืน อืมไม่จ้าอืมพี่น้องจ๋ายายเพนเมื่อวานพูดเร็วไปนิดหนึ่งวันนี้ยายเพนต้องพยายามช้าๆนะจ๊ะอืมที่นี่แล้วยายเพนจะมีสูตร เขียนสูตรไว้ตอนสุดท้ายอ่า เอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกคลิปเนาะอืมหนังอะนะหนังตอนสุดท้ายยายเพนเขียนไว้เด้อสูตรว่าเท่าไรเพราะว่าแฟนคลับเขียนมาถามว่าใช้อะไรมั่งบางทียายเพนก็พูดผิดพูดถูกขอพูดขออภัยเด้อบางเมื่อวานเนี่ยใช้พูดน้ำมันมะขามไอ้เนี้ยน้ำมะขามจ้ะอืมพูดผิดก็ขอโทษด้วยจ้ะ บางทีก็ไม่ได้ว่าเนาะพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยแล้วกันเป็นอันว่าวันนี้เองจะทำครีมง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นแต่ยายเพนมาทำไม่หลายเด้อเพราะว่ายายเพนทำบอกเลยยายเพนทาคนเดียว สูตรนี่ง่ายๆครึ่ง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 ช้อนชานะจ๊ะ อ้าวอันดับแรกนะคะครีมนีเวียจ้าสรรพคุณของนักครอบจักรวาลเด้อจะบอกไว้ให้นี่ดูว่ายายเพนใช่นะ ก็เปิดเปิดเลยนิดหนึ่งเองจ้ะ นี่จ้ะ ครึ่งอ่ายายเพนใช้ครึ่งเด้อค่ะนี่ครึ่ง ครึ่งเด้อก็คือไม่เต็มช้อนลายนะจ๊ะ แต่พี่น้องจ๋ารู้ไหม เออแล้วก็เอาเดี๋ยวก่อนเด้อเอานี่เห็นเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่า ประสิทธิภาพไอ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 ตัวไอ ไอน้ำมันมะพร้าวกับวาสลีนมันดียังไง เนี่ยยายเพนใส่ไปครึ่งหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็น้ำมันอัลมอนด์อีกครึ่งหนึ่งด้วยจ้ะ พี่น้องเอ้ย มันจะไม่ชุ่มได้ไงมีแต่ตัวกระจ่างใสมีแต่ตัวชุ่มชื้นอืมเห็นไหม โทษทีนะคะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ยายเพนก็จะมีคนมามาเยี่ยมเอง พี่น้องจ๋าแล้วน้ำมันมะพร้าวก็ไอ้ที่ว่าพี่ยายเพนว่าพิเศษอะไรรู้ไหม ที่น้ำมันมะพร้าวผสมกับไอ้ วาสลีนนะพี่น้องรู้ไหม ว่า พอเองเอามาผสมกันเสร็จแล้วนี่นะคะยายเพนใส่ประมาณนี้เด้อครึ่งนี้หนึ่งเด้อจ้ะนี่ ประสิทธิภาพมันอะไรรู้ไหมพี่น้อง จากไอ้ไอ้ไอ้ นี่นะคะ โทษทีเคาะได้เด้อเคาะจะได้ดังๆ ประสิทธิภาพของ วาสลีนกับ น้ำมันมะพร้าวพี่น้อง มันไปละลายไอ้ไอ้ครีมนีเวียได้อย่างงามโอ้คือเองแล้วน้ำมันอัลมอนด์ดาพี่น้องนี่ยายเพนให้ดูเด้อเห็นไหมละลายเร็ว ละลายเร็ว โอ้เพื่อนโทรมาเองเนี่ยนะเสียงดังนิดหนึ่งด้วยจ้ะเอาปิดสายก่อนจ้ะ อืมปิดก่อนพี่น้องจ๋านี่น่ะ มันจะเนื้องามมากเลยพี่น้องจ๋าแล้วก็มันเหมือนเนื้อครีมแบบไอ้แพงๆพี่น้องอันนี้พูดตรงเด้อ เนื้อครีมแบบแพงๆจ้ะเนี่ย พี่น้องจะให้ดูทุกคนเขาเนียนคลิ้งเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ดังนิดหนึ่งเด้อดังเหมือนพวกเองเอง ใช่ไหมล่ะ พี่น้องจ๋านี่ดู นี่ให้ดู ดูก่อนเด้อต้องต้องต้องคนให้เข้ากันนะให้มันเนื้อเนียนเข้ากันเลยพี่น้องจ๋า ให้เนื้อเนียนเข้ากัน พี่น้องรู้ไหมว่า แต่ถ้าเกิดใครจะเติมมากเติมน้อยก็ตามสูตรนั่นเด้อค่ะตามเอ่อใครใช้ใครมากเด้อแต่ยายเพ็ญทำทีละนิดก็พอเพราะยายเพ็ญคนเดียว เพ็ญก็ใส่ดิเจนทาทำไว้ทำไว้วันนี้ยายเพ็ญก็ทาคืนนี้อะไรงี้น่ะ พี่น้องจ๋านี่เด้อครีมนะ งามเนี่ย ใส่เงี้ยนี่ สวยดา พี่น้องสังเกตเด้อค่ะแล้วก็ทาเช้าทาเย็นเนี่ยเป็นครีมที่ใช้เช้าเย็นพี่น้องสังเกตเด้อเวลาทาเข้าไปนะพี่น้องสังเกตเด้อจ้ะ พี่น้องเห็นไหมเวลาเองไปไอ้ห้างหรือว่าไปซื้อครีมนะจ๊ะเขาจะให้เองลองทาว่ามันชุ่มไหมคะพี่น้องลองดูเด้อซึมวาบนี่ เอาดูเด้อนี่ พี่น้องเห็นไหม มันซึมแล้วมันมันเห็นไหมจ๊ะเนี่ยมันชุ่ม ซึมพี่น้องสังเกตว่าเวลาเองไปห้างอะนะเวลาเองอยากว่าฉันอยากเอ่อหน้าฉันแห้งค่ะฉันใช้เอ่อขอขอขอลองใช้ได้ไหมอะไรอย่างงี้นะเขาก็ให้เองแตะถูกไหมจ๊ะพี่น้องแตะตามมือเองนะแล้วมันชุ่มพี่น้องเอ้ยชุ่มจริงๆนี่แล้วอะไรมันซึมวาบพี่น้องมันซึมวาบนะ เหมือนในของแพงเองอืมแล้วก็แล้วก็ไอครีมนะพี่น้องงาม ไม่น่าเชื่อนะว่าตัววาสลีนกับไอไอ ไอน้ำมันมะพร้าวนะพี่น้องที่เองผสมกันไว้เนี่ย มาทำให้ครีม Nivea สลายแบบเขาเรียกอะไรนะคนนัวได้เร็วได้เป็นเนื้อครีมอย่างงาม เห็นไหมประสิทธิภาพของเขาเลิศค่ะพี่น้องแล้วก็ตัวน้ำมันอัลมอนด์ดา เพราะว่าอะไรรู้ไหมน้ำมันอัลมอนด์น่ะที่เองไม่ต้องใส่วิตามิน อีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าน้ำมันอัลมอนด์น่ะเขามีเน่ะ A B แล้วก็ E โดยที่ว่าเองไม่ต้องไปหาไอ้ไอ้ไอ้วิตามิน E เหมาะสำหรับผิวนะพี่น้องมันมีอยู่แล้ว เองก็ไม่ต้องไปใส่มันถูกไหมจ๊ะอืมก็เลยครบไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยก็แค่สามอย่างนะคะอย่างละครึ่งนะคะนีเวียครีมครึ่งช้อนอันนี้ใครทำมากก็ก็เพิ่มตามส่วนจ้ะ แล้วก็ อืมอันนี้ผสมแล้วนะที่บอกนะวาสลีนก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพี่น้องครึ่งหนึ่งเหมือนกัน น้ำมันอัลมอนด์ก็ครึ่งหนึ่งถ้าใครไม่มีก็ใช้อ่า มันอะโวคาโดก็ได้ อืมนั่นแหละพี่น้องแล้วรู้สึกนะพี่น้องเอ้ยแล้วจะบอกไปให้เด้ออะไรรู้ไหมไม่คืนตั๋วค่ะพอยายเพ็ญทำทิ้งไว้ข้างคืนแล้วมันไม่คืนตั๋วพี่น้องมันเหมือนกับครีมแพงๆเลย หมอเองพี่น้องหมอเอง นี่นะ ครีมนะพี่น้องอุ้ยดีจริง แล้วข้อดีอะไรรู้ไหมแต่ก่อนยายเองทำครีมเนาะมันยังว่าแข็งตัวออกมาเป็นแข็งกระดกๆนิดหนึ่งนึกออกไหมเหมือนเองไปใส่ช่องแข็งนะแต่ตัวนี้นะพี่น้องข้างคืนไม่ไม่เป็นไร อืมแล้วก็เหมือนครีมทั่วไปที่เองแบบไปซื้อครีมตามเอ่อ ร้านค้ามาหรือห้างอะไรนะของดีๆนะสาธุเด้อค่ะของเขาก็เลิศอยู่แล้วแต่ว่าพูดถึงอันนี้เองก็ยุคโควิดยุคประหยัดเนาะเองก็มาทำอย่างกันนี่พี่น้องลองทาเด้อเช้าเช้าเช้าเย็นชุ่มชื้นพี่น้องจ๋าผิวคนเราน่ะถ้าเองเตะไปนี่น่ะถ้ามันแบบแห้งคลิกน่ะพี่น้อง ต้องโปะหลายๆแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเหนียวนิดหนึ่งคือว่ามันเขาเรียกอะไรมันหนืดๆนะพี่น้องอันนั้นดีแล้ว อย่าเพียนว่าเด้อเพราะว่ากระฟ้าคุณคุณคุณกระคุณฟ้าก็ได้ไม่กล้าเขามาให้อิงเขามาเละแต่ว่า ไม่กล้าเขามาล้ำลึกมีเกาะป้องกันค่ะอืมนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋าและอันนี้อย่าลืมไปทำดูนะคะก็คือ ครีมนี่ก็คือใช้ได้ทั้งวันกลางคืนคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เองก็ทำได้หมดอืมแล้วก็ พี่น้องจ๋าแล้วสามตัวนี้ไม่อันตราย พี่น้องจ๋าสูตรอะเขาเรียกอะไรนะสูตรเอ่อที่เองเอามาผสมกันนะมันไม่ตายตัวเนาะแต่ว่าพี่น้องก็อย่าลืมเด้อค่ะคนไหนแพ้คนไหนเป็นผื่นคันก็อย่าใช้เด้อจ้าอืมอันนี้มันเป็นไม่ดีก็ลองใช้ตรงนี้ก่อนลองแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่าผลลัพธ์มันก็เยอะขึ้นอยู่กับผิวคนถูกถูกต้องไหมคะอืมแล้วที่นี่ก็แต่ส่วนใหญ่ เองไม่ต้องพูดเนาะความดำความขาวเนาะเองเอาชุ่มชื้นแล้วก็จางใสดีกว่า แต่ยายเพ็ญว่ามัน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 กระจ่างใสขึ้นมาระดับหนึ่งนะ พอยายเพ็ญปลุกกลางคืนเสร็จเลยยายเพ็ญไปเที่ยวมาก็รู้อยู่อืมนี่แหละพี่น้องจ๋าพี่น้องก็ลองไปทำดูนะคะแล้วยายเพ็ญจะเขียน สูตรไว้ท้ายท้ายอ่าท้ายท้ายคลิปน่ะถ่ายหนังของยายเพ็ญ ถ้าเกิดไงก็ขอบคุณอีกนะคะขอบคุณพี่น้องบางปูนเองคุณพี่คุณน้องคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่เขามาดูและให้กำลังใจยายเพ็ญตลอดมาแล้วก็ขอบคุณนะคะ ไม่มีใครเสียงดังให้ยายเพ็ญเลย เฮ้ยขอบคุณหลายนะคะแล้วยายเพ็ญก็เคารพสิทธิ์เนาะเคารพสิทธิ์ ใครอยากทำก็ทำใครไม่ทำก็แล้วไป แล้วพี่น้องจ๋ามีอยู่อันหนึ่งดูไอ้ที่เขาทำครีมหลายนะอย่าไปว่าเขาดูอุยสาธุเด้ออย่าไปไม่ได้ดูถูกใครด้วยค่ะเขาก็ปรารถนาดีแหละพี่น้องทุกคนที่เขามาในเป็น YouTube น่ะปรารถนาดีทุกคนที่เขาอยากให้เองงามอืมแต่ควรจะถูกหรือไม่ถูกน่ะมันก็อยู่ที่กับผิวพรรณคนถ้าคนไหนแพ้ก็อย่าไปใช่ คนไหนไม่ชอบก็เลื่อนเนาะพี่น้องเนาะโทษทีจ้ะถ้าคนไหนไม่ชอบคนนี้เป็นเกินก็เลื่อนไป ถ้าคนไหนชอบก็ไลค์คนไหนไม่ชอบมาเป็นแฟนคลับก็ได้ไม่เป็นก็ได้เห็นไหมเอาง่ายๆเอาที่สบายใจ นะคะงั้นก็ขอขอบคุณค่ะวันนี้นะคะอืมยายเพ็ญก็ขอพัก ครีมวันนี้เสร็จแล้วประมาณวันจันทร์เหมือนกันเดี๋ยวยายเพ็ญวันจันทร์นะคะยายเพ็ญจะมาทำอีกมาคอยดูยายเพ็ญต่อนะคะขอให้มีวันเวลาที่ดีแล้วก็ สุขสันต์วันหยุดที่จะมาถึงด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า